กับผมนายประเสริฐ บุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตเลือกตั้งที่ 6 พรรคเพื่อไทย ขอปรึกษาหารือท่านประธาน2เรื่องครับคือเรื่องที่1ติดตามความคืบหน้าของกระทู้สดของกระผมนะครับที่ได้ถามท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริลักษยากรนะครับก่อนปิดสมัยประชุมคราวที่แล้วเรื่อง ขอยกเลิกพระราชกฤษฎีกานะครับประกาศเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสปก.นะครับขึ้นภาพด้วยนะครับที่ลงนามโดยท่านสโหตกฤษรองนายกรัฐมนตรีสมัยนายกรัฐมนตรีเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะครับเมื่อปี 2521 ซึ่งณปัจจุบันนี้ทั้งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็ไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับหมดแล้วมันนานมากนะครับตั้ง 46 ปีโดยหลักการและเหตุผลของกระทู้ที่ผมได้ตั้งคำถามไว้คือให้พี่น้องประชาชนนะครับมีโอกาสในการออกเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดในที่ดินหัวไร่ปลายนาที่ดินจับจองที่ดินที่ครอบครองนะครับไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ ขาดโอกาสที่จะนำที่ดินไปพัฒนาศักยภาพสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ตนเองและครอบครัวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับทั้งที่ที่ดินดังกล่าวเหล่านี้นะครับไม่ใช่ที่ดินที่ขึ้นทะเบียนไว้32 ล้านไร่ของสปก.เพียงแต่เป็นประกาศครอบคลุมไว้ทั้งหมดนะครับ เต็มอำเภออย่างเช่นในเขตเลือกตั้งของผมก็มีนะครับอำเภอกุฉินารายณ์และจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีอำเภอเมืองนะครับอำเภอคำม่วงนะครับ46 ปีที่ผ่านมานะครับท่านประธานครับ จาก3อำเภอนะครับขึ้นมาเป็น5อำเภอแล้วครับเพราะอะไรเพราะว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองนะครับแยกการปกครองออกไปทั้งประเทศมีอยู่ทั้งหมด122อำเภอนะครับรออานิสงส์จากเรื่องดังกล่าวซึ่งผมได้นะครับหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นสมัยลูกนะครับก็คือรัฐมนตรีเบนซ์นะครับพบกันโดยบังเอิญก็บอกกับท่านเลขาวินโรจน์บอกว่าให้ดูแลเรื่องนี้เพราะว่าพี่น้องประชาชนรอความหวังนะครับรอความหวังว่าเขาจะมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับเพื่อนำไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองและคุณภาพชีวิตครับท่านประธานครับกราบขอบคุณครับผม